เหตุผลที่จอห์นซีนาเป็นตัวร้ายในรอบนี้แล้วมันไม่ work เพราะว่าโดยเนื้อแท้ในก้นบึ้งของหัวใจจอห์นซีนาจอห์นซีนาเป็นคนดี จอห์นซีนาเป็นคนซึ่งรักแฟนๆ จอห์นซีนาเป็นคนซึ่งไม่ได้มีความเกลียดชังต่อแฟนๆ การที่จอห์นซีนารับบทเป็นตัวร้ายและคิดว่าตนเองเล่นได้ แล้วปรากฏว่าพอเล่นเนี่ยแล้วแข็งทื่อเนี่ยนะฮะ ก็แสดงว่าบทนี้มันไม่เหมาะสำหรับจอห์นซีนาตัวบุคคล มันอาจจะมีความเชื่อในบางส่วนนะฮะของผู้ซึ่งปัจจุบันเป็นแชมป์ทั้งหมด 17 ครั้งแล้วเนี่ยนะฮะสามารถเอาชนะริกแฟลร์แล้วริกแฟลร์เป็นแชมป์ 16 ครั้งซีนาเป็นแชมป์ 17 ครั้งนะฮะชนะโคดี้โรสใน WrestleMania มาเนี่ยสำหรับผู้ซึ่งเป็นแชมป์ 17 ครั้งเนี่ยนะฮะ 17 time world champion จอห์นซีนาเนี่ยความเชื่อว่าการเล่นเป็นตัวร้ายในบทนี้จะ work มันเป็นความเชื่อที่ผิด เอาจริง ๆ แล้วถ้าเกิดปรึกษาวินส์แมกแมนตั้งแต่แรกงานนี้วินส์ไม่ปล่อยให้ซีน่าเนี่ยกลายมาเป็นตัวร้ายหรอก สิ่งที่ผมเศร้าที่สุดก็คือว่า ตอนที่วินส์เนี่ยโดนข้อกล่าวหาเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศ คนซึ่งเคยทำงานในบริษัท WWE เนี่ยซึ่งขออภัยนะฮะวินส์อาจจะเคยคุกคามทางเพศในระดับหนึ่ง แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นซึ่งกล่าวหาวินส์เนี่ยได้เงินไปแล้วระหว่างประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ถึง 10 ล้านดอลลาร์เจเนลแกรนนั่นแหละได้เงินไปแล้วเจเนลแกรนเป็นพนักงานบริษัท World Wrestling Entertainment ในช่วงซึ่งวินส์เนี่ยเอาหุ้นของบริษัทเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์ก พอหุ้นซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยปัญหาคือคุณระดมทุนจากผู้ถือหุ้นรายอื่นด้วย ซึ่งแปลว่าเวลาคุณใช้เงินบริษัทเนี่ยคุณใช้เงินเปรียบเสมือนเป็นเงินส่วนตัวไม่ได้ ถ้าเกิดวินส์ไม่ได้เอาหุ้นซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์กไม่ได้ list บริษัทเป็น Public ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเมื่อ list บริษัทเป็น Public เนี่ยวินส์จะเอาเงินจากบริษัทเนี่ยซึ่งมีไว้จ่ายค่าใช้จ่ายสำหรับบริษัทมวยปล้ำของเขาเนี่ยจะเอาเงินไปจ่ายผู้หญิงที่ตัวเองหลับนอนด้วยแล้วไม่ต้องการโดนแฉเนี่ยไม่ได้ มันเป็นข้อตกลงซึ่งเป็นการเซ็น non-disclosure agreement หรือ NDA ที่วินส์เนี่ยให้ผู้หญิงคนนี้เซ็น ผู้หญิงคนนี้ชื่อ Janel Grant มาทำงานในบริษัทนะฮะหลับนอนกับวินส์ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว เป็นประธานบริษัทไปหลับนอนกับพนักงานไม่ควรจะทำก็ถือว่าเป็น sexual harassment in the workplace เป็นการคุกคามทางเพศในที่ทำงาน แต่ว่า Janel Grant เนี่ยนะฮะก็หลับนอนกับ John Laurinaitis และ Janel Grant ก็หลับนอนกับ Brock Lesnar ด้วยสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นในบริษัท World Wrestling Entertainment แต่ว่าเมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น และผู้หญิงคนนี้ consent ที่จะมีความสัมพันธ์ทางเพศกับ Brock กับ John และกับ Vince ไม่เหมาะสมถือว่าเป็น sexual harassment in the workplace แล้วเสร็จแล้ว Vince เนี่ยก็คือจ่ายเงินปิดปากผู้หญิง แล้วผู้หญิงเซ็นไหม รับตังค์เซ็น เซ็น NDA รับเงินประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ ผู้หญิงคนนี้ได้เงินไปแล้ว แต่มีเรื่องแฉเยอะก็ออกมาแฉอีก ออกมาแฉวินส์อีก ออกมาแฉบล็อกอีก แฉบล็อกเลสเนอร์จนวันนี้ Triple H เนี่ยไม่กล้ายกหูชวนให้บล็อกกลับมาปล้ำทั้งที่แฟนๆเนี่ยรอบล็อกให้กลับมาจะตายไป เพราะผู้หญิงคนนี้แหละหาเรื่องแฉอยู่ตลอดทั้งที่ได้เงินไปแล้ว และทำให้บร็อกไม่ได้กลับมาปล้ำเพราะว่า Triple H กลัวว่าถ้าบร็อกกลับมาปล้ำเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ก็จะออกโซเชียลแล้วก็แฉต่อ คือประเด็นก็คือว่าเรื่องของผู้หญิงคนนี้จบไปแล้ว คดี settle แล้วเงินก็ได้ไปแล้วบร็อกต้องกลับมาปล้ำได้ แต่ไม่เป็นไร โอเค อันนั้นเป็นเรื่องซึ่งเดี๋ยวรอ แต่ผมจะบอกเลยว่าเหตุผลที่อารีเอมมานูเอลเนี่ยนะฮะอารีเอมมานูเอลเนี่ยไอ้เจ้าของ Endeavor เนี่ยนะฮะอารีเอมมานูเอลเนี่ยขออภัยนะฮะเชื่อมให้เข้าใจนิดนึง ตระกูลเอมมานูเอลมี 3 คน มีรามเอมมานูเอลแล้วก็อิซิเกียลเอมมานูเอลแล้วก็อารีทั้งเก่งทั้งรวยทั้ง 3 คน รามเอมมานูเอลเนี่ยเคยเป็นนายกเทศมนตรีนครชิคาโก เคยเป็นทูตสหรัฐประจำกรุงโตเกียว รามเอมมานูเอลเป็นมือขวาของบารักโอบามา รามเอมมานูเอลเนี่ยเป็นพี่น้องกับอารีเอมมานูเอล อารีเอมมานูเอลเป็น agent ของ The Rock แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัท Endeavor วิธีการบีบวินส์แมกแมนให้ออกจากตำแหน่งประธานบริษัท แล้วเปิดทางให้อารีเนี่ยมานั่งเป็นประธานคนใหม่ แล้วตั้ง The Rock เป็นกรรมการบริษัท วิธีการบีบออกก็คือเอาเรื่อง Janel Grant เนี่ยแหละ ออกมาเปิดประเด็นอีกรอบ ทั้งที่เรื่องมัน settle ไปแล้ว สรุปง่ายๆคือวินส์ถูกอารีเอมมานูเอลบีบออกจากตำแหน่งประธานกรรมการบริหารของบริษัทที่ตอนแรกเนี่ยมันเป็น joint venture ระหว่างวินส์กับอารีเอมมานูเอลตอนแรกวินส์เนี่ยต้องการขายมวยปล้ำทั้งหมด WWE เนี่ยให้กับ Saudi Public Investment Fund ของ MBS ที่ซาอุดิอาระเบีย แต่ว่ามันมีข้อกล่าวหาว่าซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศซึ่งปกครองด้วยระบอบเผด็จการ แล้วเดี๋ยวจะมีแฟนๆมวยปล้ำประท้วงก็เรื่องแบบงี่เง่านะฮะวินส์ก็เลยตัดสินใจว่างั้นไม่ขายให้ซาอุดิอาระเบีย Public Investment Fund ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวแฟนๆมวยปล้ำจะรับไม่ได้แล้วเดี๋ยวหาว่าทำไมไปทำดีลกับ MBS เพราะว่าตอนนั้น MBS เขาโดนข้อกล่าวหาว่าพรรคพวกของเขาเนี่ยไปสั่งเก็บคามาลคาชอกกี้นักข่าวของเบโซสนะฮะของ Washington Post วินส์ก็เลยเทดีลกับซาอุดิอาระเบียวินส์ก็เลยมาดึงอารีเอมมานูเอลเข้ามาวินส์ดึงอารีเอมมานูเอลเข้ามาเพราะว่าอารีเอมมานูเอลมีประสบการณ์ในวงการบันเทิง แล้วในการทำดีลเนี่ยอารีเอมมานูเอลก็เลยดึง UFC ดาน่าไวท์เข้ามาทำ big deal เป็น merger แล้วในที่สุดเนี่ยอารีเอมมานูเอลเขาก็วางว่าให้บริษัท Endeavor เขาเนี่ยมาเป็นเจ้าของกลุ่มบริษัทซึ่งมีชื่อว่า TKO แล้วให้ TKO เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท WWE แล้วก็ UFC ไม่มีใครว่าอะไรที่ดูมวยปล้ำมา เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวินส์เขาอยู่มานาน และเขามีลูกน้องเก่าซึ่งบริหารองค์กรได้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่วินส์ถูกบีบให้ออกเนี่ยมันไม่ใช่ว่า Triple H ซึ่งเป็นลูกเขยเนี่ยขึ้นมาบริหาร แล้วเสร็จแล้วทุกอย่างมันราบรื่น คือตอนแรกผมพูดตามตรงนะฮะ ตอนที่อารีเอมมานูเอลเอา Dwayne The Rock Johnson มานั่งเป็นบอร์ดบริษัท TKO เนี่ยผมดีใจ เพราะว่านานทีปีหนคุณจะได้เห็นคนซึ่งเติบโตในวงการมวยปล้ำเป็นนักมวยปล้ำขึ้นมา แล้วก็เคยเป็นเด็กตาดำๆคนหนึ่งไม่มีจะกินไม่มีเงินทอง ไม่ได้เป็นคนซึ่งมีฐานะร่ำรวยเนี่ยได้เห็น The Rock ซึ่งผมดู The Rock ปล้ำตั้งแต่ เขาเริ่มเข้าวงการเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจที่ The Rock ได้ขึ้นมาเป็นกรรมการบริษัท แล้วก็มีรายได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเงินซึ่งได้มาจากการเล่นหนัง มากพอที่จะซื้อหุ้นของ TKO The Rock ก็ซื้อหุ้น TKO The Rock ก็มีเงินเป็นอภิมหาเศรษฐี ผมรู้สึกดีใจเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวแทนของนักมวยปล้ำกันเองที่ไปนั่งในบอร์ดบริษัท จะได้เป็นคนคอยแนะนำสิ่งที่ควรจะแนะนำผู้บริหาร ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้รู้จักวงการมวยปล้ำปรากฏว่าพอวินส์ถูกบีบให้ออก แล้ว Triple H ขึ้นมาบริหาร แล้วอารีเอมานูเอลเอา The Rock มานั่งเป็นบอร์ดเนี่ยจู่ๆไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร The Rock เนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วม ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเข้าใจได้ The Rock ต้องการมีส่วนร่วมในบริษัทซึ่งตนเองเนี่ยเคยทำงานด้วย เคยทำงานให้และเติบโตขึ้นมา และเสร็จแล้ว The Rock เนี่ยความที่เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยก็เลยคิดว่างั้นเข้ามามีส่วนร่วม เวลาจะมีแมตช์สำคัญสำคัญคราวนี้เวลาจะเข้ามามีส่วนร่วมเวลามีแมตช์สำคัญสำคัญเนี่ยนะฮะเอาจริงๆอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดการมีส่วนร่วมเนี่ยมันเป็นการมีส่วนร่วมในลักษณะซึ่งเป็นที่ปรึกษา The Rock เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่เปรียบเสมือนเป็น consultant ให้กับ Triple H เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ เพราะว่า The Rock และ Triple H เนี่ยเป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยวัยหนุ่ม ซึ่งปล้ำด้วยกันมาปล้ำด้วยกันมาไม่รู้กี่แมตช์ดีมากเป็นนักมวยปล้ำซึ่งสุดยอดทั้งคู่ The Rock จะมีหน้าที่เป็นผู้ซึ่งให้คำปรึกษาในการวางแผนในการทำโครงเรื่องในการทำ character ในการให้กำลังใจนักมวยปล้ำใหม่ๆ มันเป็นบทบาท ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วทั้ง Triple H และ Shawn Michaels ซึ่งบริหารอยู่เนี่ยจะดีใจมาก แต่ปัญหาเวรกรรมคือ The Rock ดันจู่ๆคิดว่าตนเองจะต้องเข้ามาแทรกแซงปีละครั้ง แล้วเสร็จแล้วตนเองเนี่ยใหญ่เกินไปที่จะปล้ำแมตช์ The Rock ดันคิดว่าตัวเองเป็นระดับผู้บริหารแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องปล้ำทั้งที่แฟนๆเนี่ยเขามอง The Rock ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งเขาอยากเห็น The Rock เนี่ยมาปล้ำสักปีละครั้ง เพราะฉะนั้นการที่ The Rock เนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมปีละครั้ง แล้วก็จะมาปล้ำปีละครั้งหรือ 2 ครั้งใน Big Event ซึ่งอาจจะเป็น WrestleMania หรือ SummerSlam เนี่ยแฟนๆเขาดีอกดีใจ แต่ปรากฏว่า The Rock ดันอนุมานตนเองว่าตนเองเนี่ยเป็นระดับอภิมหาเศรษฐี เป็นระดับผู้ซึ่งมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาเท่านั้นและสามารถชี้แนะให้คนนู้นคนนี้ทำอะไรตามที่ตนเองมองว่าเหมาะสมได้ ทั้งๆที่สิ่งที่แฟนๆเขาอยากได้คือ The Rock ในฐานะนักมวยปล้ำเปรียบให้ท่านผู้ชมเข้าใจ สมมุติว่าผมเนี่ยอ่านข่าวจนมีชื่อเสียง แล้วเสร็จแล้วผมหายหน้าหายตาไปตั้งนาน ผู้ชมทางบ้านก็อยากจะเห็นปลื้มเนี่ยโผล่หน้ามาอ่านข่าวมาวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศ แต่สมมติว่าปลื้มดันอุตริคิดว่าโอ้ผมเป็นระดับผู้บริหารแล้ว ผมไปนั่งเป็นที่ปรึกษาเป็นบอร์ดของสถานีข่าว แล้วผมจะคอยให้คำแนะนำว่าให้ผู้ประกาศคนนู้นคนนี้อ่านข่าวอย่างไร ต้องมีรายการรูปแบบนี้รูปแบบนู้นเนี่ยถ้าผมทำอย่างนั้นเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าผมไม่เข้าใจว่า value ที่ผมมีเนี่ยเป็น value ซึ่งต้องอยู่ on air เพราะว่าคนดูทางบ้านเนี่ยเขาชอบดูผมนั่งเล่าข่าว ไม่ใช่เป็นนั่งเป็นบอร์ด แล้วก็คอยแนะนำว่าให้คนอื่นอ่านข่าวยังไง นี่คือสิ่งที่ The Rock เนี่ยไม่เข้าใจ The Rock คิดว่าตนเองเป็นระดับซูเปอร์สตาร์เป็นระดับ billionaire ซึ่งก็ใช่ คุณรวยมาก คุณหล่อมาก คุณเป็นนักแสดงด้วย แต่สำหรับวงการนี้นะฮะ ที่คุณเคยอยู่เนี่ย มันมีฐานะเดียวที่พลเมืองชาวมวยปล้ำต้องการให้คุณเป็น และฐานะนั้นคือนักมวยปล้ำซึ่งแบบปล้ำปีละหนเนี่ยนะฮะ โดยที่มีแมตช์ดีๆ ปีละหนึ่งครั้ง แค่นั้นเราทุกคนก็พึงพอใจแล้ว ปีที่แล้วคุณจะปล้ำโรมันหรือคุณจะปล้ำโคดี้คุณจะปล้ำใครก็ได้ ปีนี้คุณจะปล้ำซีน่าคุณจะปล้ำโรมันหรือคุณจะปล้ำโคดี้ก็ได้ แต่คุณอย่ามาแทรกแซงการบริหารในการวางโครงเรื่อง แล้วจู่ๆมาแนะนำมาชักจูงให้จอห์นซีน่ากลายมาเป็นตัวร้าย ทั้งๆที่มันไม่ได้อยู่ในแผนการก่อนหน้านี้ ยิ่งไปกว่านี้ตอนที่ข่าวหลุดออกมาตอนแรกเนี่ยที่ผมต้องพูดเพราะว่าเกิดมาผมยังไม่เคยเจอ main event ใน WrestleMania คืน 2 ซึ่งผมนั่งดูหมดแล้ว ทั้งคืน 1 คืน 2 แล้วก็ดู Raw สัปดาห์หลังจากที่มี WrestleMania ดูครบหมดเมื่อคืน เกิดมาผมไม่เคยต้องมานั่งดู main event ที่ผม fast forward นะฮะ ผมได้ดูฟรีใน Netflix อะแล้วผมดูทุกแมตช์อะแต่พอถึงแมตช์ main event พอซีน่าเดินออกมา คนไม่อยากโห่ซีน่าไง เพราะว่าคนรู้ว่าซีน่าตัวจริงน่ารักเรียบร้อย ซีน่าถูกชักจูงถูกปั่นหัวให้เชื่อว่าพอเปลี่ยนเป็นตัวร้ายแล้วจะ work โดยคนซึ่งปั่นหัวให้เปลี่ยนเป็นตัวร้ายแล้วจะ work เนี่ยนะฮะคือ The Rock เพราะข่าวที่หลุดมาตอนแรกคือ The Rock เสนอให้โคดี้โรดส์นี่แหละ turn heel และเป็นตัวร้าย ซึ่งโคดี้ปฏิเสธ ท่านผู้ชมที่ไม่ได้ดูมวยปล้ำอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่า การที่ The Rock เสนอให้โคดี้ turn heel คือชั่วมาก ผมใช้คำว่าชั่วอย่างเบาฮะโคดี้เป็นแชมเปี้ยนที่ perfect การที่ The Rock เข้ามานั่งในบอร์ดบริษัท แล้วเสนอให้โคดี้เป็น heel เนี่ยนะฮะเลวมากคือเลวแบบให้อภัยไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะนี่ไม่ใช่เรื่องสคริปต์นี่คือเรื่องจริง เข้ามายุ่งปีละหนไม่ว่ากัน ถ้าเข้ามาแล้วปล้ำในแมตช์ที่คนอยากเห็น คุณโผล่มาปีละหน คุณปล้ำ Dream Match ไม่มีใครว่า แต่ไม่ใช่คุณมา sabotage ทำลาย main event ของ WrestleMania ด้วยการชักจูงนักมวยปล้ำในทางที่ผิด คุณนั่งประชุมวางโครงเรื่องกับ Triple H ของคุณ แล้วคุณบอกว่า เฮ้ย ลองให้โคดี้เป็นตัวร้ายดีไหม ให้โคดี้มาเป็นลูกสมุนของกู The Rock เสนอ storyline แบบนี้เลวไหมเลวฮะ คุณ sabotage character หลักของบริษัทของคุณเอง เพื่ออะไรเพื่อทำลาย character ของโคดี้โรดส์เพราะว่าคุณหมั่นไส้เขา คือประเด็นคือว่าคุณต้องเข้าใจวงการมวยปล้ำมันมีเรื่องจริงซ้อนเรื่องปลอมอยู่ เรื่องปลอมคือเรื่องว่าตกลงแล้วมีการเตรียมกันใครชนะใครแพ้โอเค แต่เรื่องจริงคือ integrity ของ character ที่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นที่นิยมของประชาชน นักมวยปล้ำเนี่ยนะฮะมันมี character ซึ่งมันสะท้อนตัวตนของนักมวยปล้ำคนนั้น นักมวยปล้ำที่มี character สะท้อนตัวตนของตัวจริงที่เขาดึงออกมาได้ของนักมวยปล้ำคนนั้นน่ะนั่นคือเหตุผลที่ทำให้คนนั้นเนี่ยเป็นที่นิยมในบทบาทที่มีอยู่ และการรักษา integrity ของ character นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดคุณมีผู้บริหารที่หวังร้ายแก่ตัวนักมวยปล้ำคนไหน ผู้บริหารคนนั้นจะแนะนำไอเดียให้นักมวยปล้ำคนนั้นทำลาย character ของตนเอง เทียบให้เห็นเลยนะฮะ สมมุติว่าผมอ่านข่าว ผมวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศอยู่ดีๆ แล้วมีคนฟังแล้วก็ให้ความน่าเชื่อถือกับผม เพราะว่าผมวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศได้ความรู้ดีอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วมี ลูกพี่คนหนึ่งเดินมาบอกว่าปลื้มมึงไปอ่านข่าวบันเทิงดีไหม อาจจะทำให้ประชาชนรักมึงมากขึ้น ถ้าคนไหนแนะนำเหมือนกันกับผมคนนั้นเลว The Rock มันเลวมากที่มันทำอย่างนี้กับโคดี้นี่เป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ คำแนะนำนะฮะสำหรับ performer ทุกคน คือ never lose the integrity of your character ให้เวน The Rock เนี่ยมาบอกให้โคดี้ turn heel ชั่วมาก นี่มันเรื่องที่แบบคือผมให้อภัยไม่ได้จริงๆ คุณรู้ไหมว่าทำไมผมพูดถึงวินส์เพราะวินส์เนี่ยตอนที่เขาเจอข้อกล่าวหาทั้งหมดนะฮะ มีวันหนึ่งซึ่งวินส์อายุ 70 กว่า เป็นวันเกิดวินส์แมกแมนแล้ววินส์แมกแมนเลี้ยงข้าวนักมวยปล้ำมากันหมดเทเกอร์ก็มาซีน่าก็มา The Rock ไม่มา The Rock ดัง The Rock รวย The Rock ไม่กลับมาเยี่ยมวินส์หลังจากดินเนอร์วันนั้น Birthday Dinner ซึ่ง The Rock ไม่มา ก่อนที่โคดี้จะทิ้ง AEW เนี่ยวินส์เปิดโอกาสให้ The Rock กลับมาปล้ำกับโรมัน Rock ไม่เอา เพราะว่าวินส์ยังอยู่ ทั้งที่วินส์สร้าง The Rock มา หลังจากดินเนอร์ birthday ของวินส์ที่ The Rock ไม่ยอมไปวินส์เป็นคนสั่งให้พนักงานบริษัททุกคนเวลาจะพูดถึงจอห์นซีนาในสคริปต์ต้องพูดว่าซีนาคือ the greatest of all time คำว่าซีนา greatest of all time มาจากดำริของวินส์แมกแมน และตอนที่ซีน่าจะ turn heel โดยไอเดียของ The Rock เนี่ยนะฮะทำไมคุณไม่ถามวินส์แมกแมนสักนิด ถ้าถามวินส์เขาก็จะบอกแล้วว่าอย่าไปเชื่อ Rock แล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแมตช์ main event พอซีน่าเดินออกมา ประชาชนเขายังรักซีน่าอยู่ เขาไม่อยากโห่ มันไม่เหมือนโฮเกน turn heel โฮเกน turn heel เนี่ยคนมันพร้อมโห่โฮเกนอยู่แล้ว แล้วจริงๆแล้วนิสัยโฮเกนจริงๆอ่ะมันก็แย่ เพราะฉะนั้นโฮเกนเล่นเป็นตัวร้ายในจังหวะนั้นในชีวิตของการเป็นนักมวยปล้ำเหมาะสมมาก เพราะว่ามันเป็นการสร้างแก๊งซึ่งบุกเข้าไปใน WCW ซีน่าปล้ำปีสุดท้ายเป็น Farewell Tour เหมือนโคบี้ไบรอันน่ะเล่นปีสุดท้ายอ่ะคุณจะมาเปลี่ยนเป็นตัวร้ายไปหาสวรรค์วิมานที่ไหน ใน main event ในที่สองผมนั่งดู พอซีน่าเดินออกมา คนเขายังเอ็นดูซีน่าอยู่ เขาอยากเชียร์ซีน่าเขาอยากแข่งกันเชียร์เชียร์โคดี้เชียร์ซีน่าเขาไม่อยากโห่เวลาคุณไม่อยากโห่ใคร แล้วคุณอยากจะเชียร์แต่คนนั้นทำตัวให้คุณโห่คุณก็เงียบ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ซีน่าเดินออกมาเนี่ยต่อให้เพลงเพราะอย่างไรซีน่าก็เงียบ เดินออกมาเงียบ คนดูเงียบ ซีน่าอยากให้โห่ คนดูไม่อยากโห่เขาไม่ได้เกลียดซีน่า แต่เขาก็เชียร์ไม่ได้ เพราะว่าคุณทำตัวกวนตีนตอนนี้ heel turn ไม่ work เล่นแข็งด้วย และตัวตนที่แท้จริงไม่ได้เป็นคนคนนี้ ฝืนธรรมชาติ คุณลืมรักษา integrity ของ character ของคุณ การเป็นตัวร้ายมันเป็นได้ ถ้านั่นคือด้านที่ประชาชนเขามองเห็นในตัวคุณอยู่แล้ว ถ้านั่นคือด้านซึ่งเป็นด้านหลักของคุณ ซึ่งเป็นจุดขายมาตั้งแต่แรก คุณเป็นตัวร้ายในแบบนั้นมัน work เคยมีในลักษณะซึ่งคล้ายคลึงกันในช่วงที่เอริกบิชอปเป็นผู้บริหารของบริษัทซึ่งมีชื่อว่า WCW เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเอริกบิชอปเนี่ยบริหารในช่วงปี 2000 นะครับ แล้วมันมีความสับสนอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีกับกรณีของการตั้งกลุ่มซึ่งมีชื่อว่า New Blood นะฮะในปี 2000 เนี่ยมีบริษัทมวยปล้ำซึ่งชื่อ WCW เจ้าของคือเท็ดเทอร์เนอร์ผู้ก่อตั้ง CNN เท็ดเทอร์เนอร์ผู้ก่อตั้ง CNN เนี่ยต้องการให้ WCW เนี่ยชนะ WWE ของ Vince นะฮะเท็ดเทอร์เนอร์ก็เลยให้งบเอริกบิชอปในการที่จะดึงนักมวยปล้ำเข้ามาปล้ำให้กับ WCW เต็มที่ คราวนี้อย่างไรก็ดีหนึ่งในนักมวยปล้ำที่เอริกบิชอปดึงมาจาก WWE เนี่ยคือเควินเนชซึ่งเควินเนชเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่แค่มีบทบาทเป็นนักมวยปล้ำให้กับเอริกบิชอปใน WCW แต่เควินเนชเนี่ยมีบทบาทเป็น booker ด้วย คือรองลงมาจากเอริกบิชอปและฮัลค์โฮเกนเนี่ยในบริษัท WCW ของ Turner Broadcasting ของมวยปล้ำเนี่ยเควินเนชเนี่ยสามารถกำหนดได้ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ในช่วงตั้งแต่ปี 1998 1999 แล้วก็ปี 2000 เพราะฉะนั้นในช่วงปี 2000 เนี่ยเนชเนี่ยอยากให้แฟนๆ เรียกตนเองด้วยชื่อเล่น Big Sexy แล้วเนชเนี่ยอยากเป็นตัวดีที่คนนั้นเชียร์ แล้วเนชเนี่ยกดดันให้เอริกบิชอปเนี่ยเปลี่ยน character ของนักมวยปล้ำที่ popular ที่สุดณเวลานั้น ให้เป็น character ตัวเลว ก็คือว่าเควินเนชเนี่ยในฐานะหนึ่งใน booker และใช้อิทธิพลผ่านเอริกบิชอปซึ่งเป็นผู้บริหาร แต่ว่าเอริกบิชอปเป็นผู้บริหารซึ่งอยู่ใต้โฮเกนแล้วก็ใต้เนชอีกทีหนึ่งเนี่ยเนชใช้อิทธิพลที่มีผ่านบิชอปเนี่ยในการที่บิชอปเนี่ยไปบอกโกเบิร์กว่าให้โกเบิร์กเนี่ยเปลี่ยน character เป็นตัวร้าย ซึ่งการเปลี่ยน character ของโกเบิร์กเป็นตัวร้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่งี่เง่าที่สุดที่ทำในยุคนั้น ซึ่งในยุคนั้นมีหลายเรื่องซึ่งงี่เง่า แต่การเปลี่ยน character โกเบิร์กเป็นตัวร้ายในยุคนั้นคืองี่เง่าที่สุดต้นๆเลย เพราะโกเบิร์กอ่ะมันสุดยอดทุกคนรักทุกคนชอบทุกคนอยากเชียร์โกเบิร์กต้องไม่เป็นตัวร้ายพอโกเบิร์กเปลี่ยนเป็นตัวร้ายรับรวมพลังกับเจฟเจเรตสร้างกลุ่มซึ่งมีชื่อว่า New Blood ขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องซึ่งพอโกเบิร์กวิ่งออกมาเนี่ยคนก็อยากเชียร์ไงไม่อยากโห่เบกกี้ลินช์เหมือนกันเมียของเซธโรลเลนเนี่ยคนอยากเชียร์ไม่อยากโห่แล้วก็ดันทุลังจะเป็นตัวร้ายจนได้ ก็ยังจะเป็นอีกทุกวันนี้ ประเด็นก็คือว่าเมื่อคุณเป็น performer เนี่ยถ้าเขาอยากเชียร์คุณนะฮะคุณต้องทำตัวดี ถ้าเขาอยากโห่คุณ คุณค่อยทำตัวเลว แต่ถ้าคุณอยากเป็นตัวเลวทั้งที่เขาอยากเชียร์คุณ มันไม่ work แล้วพวกนี้ก็ไม่เรียนรู้ แต่ในกรณีของซีน่าและในกรณีของโกลเบิร์กทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยากที่จะลงมือในการเปลี่ยนมาเป็นตัวร้าย แต่ถูกชักจูงในทางที่ผิด ผมเทียบให้เข้าใจแล้วกัน เควินเนชใช้เอริกบิชอฟไปเปลี่ยนให้โกลเบิร์กเป็น heel ซึ่งทำให้โกลเบิร์กตอนนั้นดูแย่ลงไปเลย เพราะโกลเบิร์กคือคู่แข่งในชีวิตจริงของเควินเนช เควินเนชเป็นคนที่ขอให้โกลเบิร์กเนี่ยยอมแพ้ให้กับเขานัดแรกเพื่อแลก favor กัน คู่แข่งในชีวิตจริงในฮอลลีวูดมีไหมซีน่ากับร็อก yes ซีน่าคือคู่แข่งของร็อกในฮอลลีวูด The Rock ต้องการทำลาย legacy ของซีน่าที่วินส์เรียกซีน่าว่าเป็น the greatest of all time The Rock ก็รู้นี่มันลึกมากประเด็นคือว่า The Rock ก็รู้ว่าที่วินส์เนี่ยสั่งให้เรียกจอห์นซีน่า the greatest of all time เพราะว่าวินส์ไม่ happy ที่ The Rock ไม่แวะมาเยี่ยมไม่เคยสนใจ เพราะฉะนั้นสำหรับ Rock เนี่ยนะฮะ Rock ต้องการทำลาย image ของซีน่าและทำลาย wrestling legacy ของซีน่าและ The Rock ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว มวยปล้ำเนี่ยมันเตรียมกันว่าใครชนะใครแพ้ แต่ legacy และ integrity ของ character ทั้งหมดนี้คือของจริง และเป็นสิ่งที่อยู่ไปชั่วกัลปาวสาน The Rock ใช้กระสุนนัดเดียวทำลายสองคนพร้อมกัน The Rock เนี่ยแหละคือนักการเมือง The Rock ทำลาย legacy ซีน่าด้วยการกล่อมให้ซีน่า turn heel จนวันนี้พัง ถลำลึกเละเทะพัง และ The Rock กดดันให้ในที่สุด ไม่ใช่แค่ซีน่า turn heel แล้วทำให้แฟนๆ เสียใจ เด็กๆ ผิดหวัง เด็กๆ ตอนนี้มองซีน่าเป็นฮีโร่ไหม หรือเด็กๆ ตาดำๆ มอง The Rock เป็นฮีโร่ The Rock แย่มากรอบนี้ The Rock ดึงเข็มขัด World Heavyweight Champion ออกจากเอวของโคดี้เรียบร้อยแล้ว โคดี้โรดส์ไม่ได้เป็นแชมป์แล้ว The Rock ทำให้โคดี้อดเป็นแชมป์และ The Rock ทำลายภาพพจน์ของจอห์นซีนาไม่เหลือ เสร็จแล้วตัว The Rock เองหายหัวไม่ปรากฏตัวและยังนั่งเป็นกรรมการบริษัทที่ตนเองเนี่ยทำลาย character หลักของบริษัทไปสองคน devalue character ซึ่งเป็นพระเอกของบริษัทไปสองคน ชั่วมาก แล้วรู้ตัวด้วยวินส์ไม่อยู่เลยเป็นอย่างนี้ ถ้าวินส์อยู่วินส์ไม่มีวันให้โคดี้และซีน่าพังแบบนี้ Triple H ปล่อยให้ The Rock เนี่ยมาสร้างเวรสร้างกรรมอย่างนี้ไม่ได้ Main Event ของ WrestleMania ของเราปีนี้ มันออกมาห่วยแตกในคืนที่ 2 ทั้งๆที่มันต้องเป็นสุดยอดแมตช์ระหว่าง face กับ face แล้วมันพังเพราะไอ้เวร The Rock เนี่ยแหละ แล้วจนถึงทุกวันนี้ Triple H รู้หรือยัง ไปคุยกับ Vince เวร The Rock เกิดมาครั้งแรกต้อง fast forward main event นะฮะ ทนดูไม่ได้ ในขณะที่แมตช์อื่นดีหมด The Rock ทำพัง ซีน่าถลำลึกแล้ว แล้วเล่นเป็นตัวร้ายก็ไม่เป็น คนก็ไม่อยากโห่คนก็ไม่อยากเชียร์ซีน่าต้องขอโทษประชาชน แล้วซีน่าต้องใช้วิธีการโยนทั้งหมดนี้กลับไปที่ร็อกให้คนเข้าใจ คนเขารักซีน่าเขาไม่ได้เกลียดซีน่าซีน่าต้องใช้วิธีการขอโทษประชาชนและยอมรับผิด ไม่งั้น legacy ซีน่าในระยะยาวก็จบ แล้วเวลา integrity ของ character ซึ่งคุณเป็นอยู่ไม่มีนะฮะ image ที่คุณสร้างมาพังเนี่ยนะฮะ ในชีวิตจริงนะฮะ คุณก็หมดอนาคต เวลาคนเล่นหนังนะฮะ แล้วเป็นพระเอกเนี่ย มันก็ต้องทำตัวเป็นพระเอกอะ ถ้า character ของคุณเป็น dead man คุณก็ต้องทำตัวเป็น dead man การเป็น performer ที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่บทที่คุณรับแล้วก็อยู่บนจอ และเสร็จแล้วในชีวิตจริงชีวิตประจำวันเนี่ยคุณจะทำลาย image ของคุณไม่ได้ ต่อให้คุณเป็นนักแสดงแล้วคุณรับบทเล่นเนี่ยนอกจอเนี่ยคุณยังต้องรักษา image ให้มันสอดคล้องกับบทซึ่งคนรับในจอเลย ไม่งั้นความน่าเชื่อถือมันไม่มีเวลาคุณเล่นบทนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็น performer ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศ ไม่ว่าจะเป็นนักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็น actor actress ดารานักแสดง หรือแม้กระทั่งนักร้อง หรือนักวิเคราะห์ข่าว นักการเมืองด้วย คุณคิดว่านักการเมืองซึ่งสร้างความน่าเชื่อถือให้คนนั้นเคารพเนี่ยและพร้อมเลือกเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำตัวกิ๊กก๊อกให้ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมัน work ไหมสมมุติว่าวันนี้ทอมครูซเนี่ยซึ่งเป็นสุดยอดพระเอกแอคชั่นเนี่ยไปเล่นบทงี่เง่าอย่างที่เดนิโรเล่นน่ะใน The Intern น่ะกับแอนแฮทเวย์จะ work ไหม มันเหมือนกันหมดแล้วฮะ ถ้าคุณเป็น performer แล้วคุณปล่อยให้เพื่อนร่วมวงการของคุณ หรือบริษัทซึ่งคุณทำงานด้วยเนี่ยมาทำลาย integrity ของคุณนะฮะคุณก็พัง คืองานนี้คือผมเศร้า ผมเศร้าเพราะว่าผมไม่เคยคิดว่าผมต้องมานั่ง fast forward main event ของ WrestleMania ทั้งที่ product ที่เหลือดีหมดนะงานด้านอื่นที่ผลิตออกมาดีหมด ต้องเอา The Rock ออกไปจากบริษัท ซึ่งไม่รู้จะเอาออกจากบริษัทอย่างไร หรือไม่ Triple H ต้องไม่ฟัง คือต้องไม่ฟังเลย The Rock โทรมาต้องไม่ฟัง The Rock โทรมาต้องไม่รับสาย มันต้องขนาดนั้นนะผมไม่อยากจะเชื่อมาถึงจุดนี้นะฮะ